สวัสดีครับผมฮะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน map ของ Roblox อีกแล้วนะฮะ แต่วันนี้นะฮะเราจะมาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Virus Border Roleplay นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่แบบจำลองนะว่าเราจะเป็นผู้ติดเชื้อนะ แล้วก็ต้องเข้าไปข้างในตามลูกศรนี่เลยนะฮะ ไปรับการฉีดวัคซีนนะวัคซีนต้านโควิด <laughs> และแน่นอนนะฮะว่า map นี้ก็เป็น map บังหน้าอีกแล้วนะฮะ ซึ่งความจริงผมจะมาเล่าเรื่องที่มันเกี่ยวกับไวรัสนะฮะ เชื้อไวรัสที่มันเกิดขึ้นว่ามันคืออะไรกันแน่ และเจ้าไวรัสเนี่ยมันคืออะไร วันนี้ก็มารับชมและรับฟังกันได้เลยนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไวรัสนะฮะคือสิ่งมีชีวิตกึ่งชีวภาพขนาดเล็กมากนะฮะที่ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง ต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นนะฮะเช่น host ในการขยายพันธุ์นะฮะเอ่อซึ่ง host เนี่ยนะฮะถ้าจะพูดให้เข้าใจเนาะก็คือกับว่าเราเป็นบ้านเช่านะฮะแล้วเจ้าไวรัสเนี่ยก็คือคนที่จะมาเช่าบ้านนะฮะก็คือเข้ามาในตัวเราเนาะแต่เจ้าพวกไวรัสเนี่ยมันจะไม่จ่ายค่าเช่าเรานะฮะแต่มันจะทำลายนะทำลายร่างกายเราไปเรื่อยๆนะฮะมันจะกัดกินแล้วก็ทำลายเซลล์เราไปเรื่อยๆนะฮะเอ่อจนทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะฮะผิดปกติแล้วก็เกิดอาการป่วยนั่นเองเนี่ยมีไข้มีอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนลักษณะของไวรัสเนี่ยก็คือจะไม่มีเซลล์นะแล้วก็ต่างจากแบคทีเรียต่างจากพืชแล้วก็สัตว์นะฮะมีเพียงแค่สายพันธุกรรมนะฮะ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ ที่ห่อหุ้มด้วยเปลือกโปรตีนนะที่เรียกว่าแคปซิดแล้วก็ไอ้เจ้าไวรัสตัวนี้นะฮะจะไม่สามารถกินอาหารได้เจริญเติบโตเองก็ไม่ได้นะหรือถ้าจะขยายพันธุ์เองเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะจะต้องอาศัยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะฮะในการเอ่อขยายพันธุ์เนาะนี่ก็ไม่ต่างอะไรจากกาฝากเลยนะเนี่ยแล้วไวรัสเนี่ยทำงานยังไงนะฮะก็คือไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยนะจะเข้าผ่านทางจมูกนะฮะปากหรือไม่ก็แผลนะฮะเจ้าไวรัสเนี่ยก็จะเกาะล่องลอยเข้าไปในเซลล์ร่างกายของพวกเราเนี่ยแหละหลังจากนั้นก็จะยึดระบบของเซลล์นะแล้วเพื่อผลิตไวรัสใหม่ๆขึ้นมานั่นเองเหมือนแฮกเกอร์เลยและไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยนะฮะก็จะแพร่กระจายไปยังเซลล์อื่นๆของร่างกายนะทำให้เกิดอาการป่วยหรือมีไข้อะไรพวกนี้นะ เออซึ่งจากที่ผมอ่านอ่านมานะฮะเขาบอกว่าไวรัสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือเปล่านะฮะโดยที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังถกเถียงกันอยู่เลยนะเห็นเขาบอกว่าเมื่อไวรัสเนี่ยอยู่นอกเซลล์นะฮะหรือไม่ได้อยู่กับเซลล์นั่นแหละไวรัสเนี่ยจะเหมือนไม่มีชีวิตนะฮะจะอยู่เฉยๆล่องลอยธรรมดานะแต่พอไวรัสเนี่ยได้อยู่กับเซลล์เมื่อไหร่เนี่ยไวรัสเนี่ยจะแสดงพฤติกรรมที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตนะแล้วก็จะขยายพันธุ์ได้เลยนะดังนั้นเนี่ยบางคนนะก็จะเรียกไวรัสว่าเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งชีวภาพกันเลยทีเดียวส่วนการป้องกันไวรัสนะก็คือการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากที่ในที่แออัดนะที่คนแบบหรือต้องเบียดกับคนอื่นอะไรอย่างนี้หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยหรือถ้าใครเป็นหวัดก็อย่ามือไปแปะจมูกหรือแปะน้ำมูกเขานะหรือถ้าแปะแล้วก็มาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าทำมือให้สะอาดเข้าไว้นะโอเคนะจบไปเรื่องไวรัสนะแต่นะถ้าจะพูดถึงแต่เรื่องไวรัสเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิชาการเกินไปนะซึ่งผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้วยนะผมไม่ได้เก่งด้านนี้เลยแค่หาข้อมูลมานะจนไปเจอกับบทความหนึ่งนะฮะที่เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไวรัสนี่แหละฮะแต่เป็นไวรัสจากต่างดาวนะฮะโอเคฮะเรามาเริ่มทฤษฎีใหม่เลยนะฮะกับทฤษฎี Panspermia นั่นเองนะซึ่งไอ้เจ้าทฤษฎีนี้นะฮะเป็นทฤษฎีที่เสนอว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะฮะเช่นแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยอาจมาจากนอกโลกนะฮะ ซึ่งพวกมันเนี่ยนะอาจติดมากับอุกกาบาตนะหรือไม่ก็ดาวหางหรือไม่ก็ฝุ่นอวกาศนี่แหละเมื่อตกลงบนโลกเนี่ยในสมัยโบราณก็อาจจะกลายเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกหรือนำพาโรคร้ายที่เราไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองนะและไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยฮะอย่างที่บอกไปก็คือมันไม่มีเซลล์เนาะแน่นอนนะถ้าไม่มีเซลล์ก็ไม่มีการเผาผลาญพลังงานแต่ดันสามารถเพิ่มจำนวนเมื่อเข้าสู่เซลล์อื่นได้นะความลึกลับของไวรัสเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยนะตั้งคำถามว่าไวรัสเนี่ยมันอาจไม่ได้ถือกำเนิดแบบเดียวกับสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปนะและแน่นอนนะฮะว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่แบบลึกลับนะและแนวคิดแปลกๆนะก็คือในปี สองพันหนึ่ง นะที่เมืองเคราลาประเทศอินเดียนะมีฝนสีแดงนะตกลงมาโดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพบเซลล์ลึกลับนะเป็นเซลล์จิ๋วๆนะบนเม็ดฝนนะฮะที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากโลกเลยนะก็มีคนเนี่ยนะฮะตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นจุลชีพจากต่างดาวอะไรประมาณนั้นนะก็จะมีเรื่องราวของไวรัสชนิดใหม่นะที่ไม่เคยพบบนโลกนี้เลยนะอย่างไวรัสนะฮะจากแหล่งธรรมชาติเช่นในธารน้ำแข็งนะหรือทะเลลึกที่มีรหัสพันธุกรรมที่ไม่คล้ายกับสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกนี้เลยนะเอ่อทั้งๆที่เขาว่ากันว่านะฮะมนุษย์และสัตว์อื่นๆเนี่ยอาจจะมีกำเนิดมาจากเอ่อน้ำนะฮะแต่พวกนี้ดันแบบไม่คุ้นเลยนะไม่คุ้นกับสิ่งมีชีวิตบนโลกเลยแล้วก็จะมีเหตุการณ์นะฮะอุกกาบาตที่ชื่อว่าเมอร์ชิสันที่ประเทศออสเตรเลียนะโดยที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้พบกับกรดอะมิโนนะฮะหรือก็คือสารตั้งต้นของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแหละบนอุกกาบาตเนาะและทำให้ตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งมีชีวิตจุลชีพเนี่ยนะฮะอาจจะมาจากอวกาศจริงๆนะก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะฮะนั่นก็คือทฤษฎีที่ว่าไวรัสเนี่ยอาจจะมาจากเอเลี่ยนนะฮะและแน่นอนนะฮะว่ามันยังไม่มีหลักฐานนะที่ชัดเจนนะเพราะว่าเรายังไม่เจอกับมนุษย์ต่างดาวเลยนะแต่แนวคิดนี้กลับไม่ถูกปัดตกนะโดยนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะบางคนเนี่ยเชื่อว่าการระบาดใหญ่ในอดีตเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับฝุ่นจากอุกกาบาตนี่แหละที่ตกลงมาโดยบังเอิญนะก็คือแบบเอ่อในช่วงที่แบบมีไดโนเสาร์เงี้ยนะฮะอุกกาบาตก็ตกลงมาพร้อมไวรัสนะฮะก็ทำให้แบบไดโนเสาร์นะป่วยตายอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นะฮะหรือว่านักดาราศาสตร์ชื่อดังนะโดยที่เขาเนี่ยนะฮะมีชื่อว่าเซอร์เฟรดฮอยเออร์นะฮะเป็นนักดาราศาสตร์ชื่อดังเลยนะโดยที่เขาเนี่ยกล่าวเอาไว้นะฮะว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยอาจไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่นะและไวรัสเนี่ยก็อาจเป็นหลักฐานของการเดินทางข้ามจักรวาลของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะหรือก็คือเอเลี่ยนที่เราตามหาเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ใช่แบบรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์นะฮะแต่อาจจะเป็นไอ้เจ้าไวรัสพวกนี้ก็ได้นะและสุดท้ายเนี่ยนะฮะไวรัสเนี่ยอาจจะเป็นแค่ศัตรูนะที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะหรืออาจจะเป็นแขกที่ไม่รับเชิญจากอวกาศที่เดินทางข้ามกาแล็กซี่มาอย่างโลกใบนี้ ก็เป็นได้นะฮะ แล้วคุณแหละคิดว่าไวรัสจากต่างดาวมีจริงหรือเปล่า ออะไรวะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะกับเรื่องไวรัสนะฮะแล้วก็ไวรัสจากต่างดาวนะฮะซึ่งก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้จบทางด้านนี้มานะไม่ได้จบทางด้านระบาดไวรัสวิทยาอะไรพวกนี้มาเลยนะแค่คนคนหนึ่งนะที่หาอ่านไปเรื่อยนะแล้วถ้าผมเนี่ยนะฮะได้พูดผิดพลาดไปแต่ประการใดนะฮะต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยเลยนะขออภัยอย่างสูงเลยก่อนจากกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะฮะแล้วก็สามารถลงไปคอมเมนต์ติชมพวกเราด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะนะฮะอยากอ่านนะฮะเหงาก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะบ๊ายบาย ไปแล้วจ้าจุ๊บๆวู้ฮู้